วันนี้วันที่ 9 เดี๋ยวเราก็จะไปเล่น Baby Yellow กันนะ นี่ Baby Yellow เพิ่งโหลดมาสดใหม่ๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเราเข้าเกมกันดีกว่า ถ้าเข้าเกมแล้วผมจะปิดเพลงด้วยนะ มันมีผมปิดเพลงไหม เดี๋ยวผมเข้าก่อน โอเค เข้าสู่อพาร์ตเมนต์ โอ้ย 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 ข้าง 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 ไม่ใช่ ตามแมวดำ ตามแมวดำ บอกเลยว่าผมเคยเล่นอยู่นะ ก็ไฮแมวดำ เอา กลัว กระโดดโคตรเลย ตอนนั้นแบบอายุยัง 9 ขวบ ตอนนี้ 10 ขวบแล้ว ตอนก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง ก็สนุกขึ้นนะ ตั้งแต่เล่นเกม The Twin ชับบรูไก เป็นมิตร โหลด กำลังโหลด กำลังโหลด กำลัง
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมกฤษณภาครับ
โอ้ย ต่อ แมวดำ ไหน แมวดำมึงไม่ใช่คนเลย ไม่ใช่แมวปกติแล้ว มันก็ไม่ใช่แมวปกติด้วย อันที่สอง ตรงนี้ โอ้ ไม่ใช่ อย่าทิ้ง อย่าทิ้งไป อันนี้อะไรอ่ะ นี่ 2% ตรงนี้อ่ะ นี่เขียนหนึ่ง เฮ้ย อะไรนะ บันทึก เฮ้ย ตรง 2 มิถุนาบันทึก 940 การเดินทางระหว่างภาคระหว่างโลกที่ดีที่สุด ฉันต้องซ่อนตัวจากเด็กนั่นไม่งั้นจะต้องโดนเหมือนคนอื่นๆ อย่ากังวลไม่มีติดตามกลับมาหรือเปล่า นั่นนะจะบันทึกแล้ว เก็บ ที่อยู่ในนั้นนะคะไม่เห็นนะ อันนี้สาม อันนี้เอาไปวางที่นี่ 4 มิถุนายนบันทึก ก็ ปัญหาอะไรกันนะ บาง อยู่ไหนเนี่ย เอ้า ไม่เห็นได้ไงเนี่ย ต้องอยู่ตรงนี้ โอ้ แมวดำแมวดำแมวดำ โอเคแมวดำไม่ใช่ผม ไม่ใช่แมว เอาไป ความเกเรก่อตัวในใจ เปิดว่า แตกเรียบร้อยอะ ว่าจะไม่มีจุดสเกต เย้ ตกใจหมด แมวดำ เรียบร้อย จบ จบไหมล่ะ แมวดำมันเป็น ไว้ชื่อเนี้ยมัน อะไรเนี่ย โอ้ กูสัตว์เลย กลัวไม่กล้าเล่นแล้ว กลัวไม่กล้าเล่นแล้ว แต่ก็ต้องเล่นนะ คอนเทนต์ จำได้แล้ว นี่อันนี้ไงนิว นิวน้อย ที่ทัน นี่ แล้วนี่แป๊บนึงนะลูก นิ่งๆไป เดี๋ยวต้องเอาไปอด เป็นการซ่อมแซมที่แปลกที่สุดที่ผมเคย มันไม่ตรงผมไม่ค่อยชอบ มัน ก็ไม่ได้ดี มัน ยากไม่เอา โอ้ยมัน โอ้ ทำไมหุ่นยนต์ทรมานเปล่าๆเลย ไม่ใช่ฉันแล้ว กินยากไม่พอจะไปจะยากไม่พอจะไป ต้อง สามันกินยากไม่พอจะไม่ต้อง ยากต้องยากไม่พอ ต้องเอายากไม่พอยาก คนเลยตายไป เย้เสร็จแล้ว โอเคนิว เสร็จแล้ว อ๋อ น่ารักอ๋อ นิว อะไรอ่ะไม่อยาก นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน นี่มึงเห็นไหมเควิน ทำไมมันใกล้ขึ้นเนี่ย นี่เพื่อนใหม่ เลอะ นี่ดูซะด้วยห้าม มันเข้า แล้วมันเริ่มค้างเนี่ย นี่ เปิดมา ดูเวอร์วังอลังการใช่นะ นิวมาเร็วนิวนี่ นิวรอนี่ก่อนนะ มา ย้ายห้องแป๊บ เดี๋ยวถึงว่า ห้องพี่ โอ้โหย
ยัง
เพราะฉะนั้น
ต่างคืนอยู่นี่ ต่างคืนอยู่เนาะต่างมันอยู่นี่ ก็ยืนมาอยู่นี่ ต่างแล้วไหน
นี่
เรื่องพูดมาก
โอ้ย อันนี้นิว สับ นี่
นอนได้แล้วกี่ตอนนอนกับแม่ ไม่ไม่ต้องไปไหน เป็นน้องที่ดีต้องนอนกับแม่
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ โอ้ย อะไรเนี่ย
อะไรพี่ไม่รู้จริง
นี่เห็นนี่ไหมห้ามทารกเข้าเนี่ย
นั่นเมื่อกี้
มันหมายถึงมัน
เป็นน้องที่ดีต้องนอนกับแม่
นิวต้องการอะไรครับ นิวต้องการไขควง
ไม่มี
ไอ้เกม
เกมเลยเกมเลยเว้ย
ให้นิว ให้นิว
อ๋อ
ฮัลโหลนิว
ไม่พี่ได้พี่ได้ เดี๋ยวพี่ เก็บไว้เลย
เบบี้เยลโล่ ตอนนี้นิวกำลังซ่อมแซมลิฟต์อยู่ ต้องการน้ำมันอ๋อ
อ๋อ
มาจากไหนอ่ะ
ก็เลยทั้งน้ำมันไง
เอานี่ไงนี่ไง
มึงอยากน้ำมันจากไหนทั้งน้ำมึง
ให้นิวให้นิว นิวกิน ต้องการค้อนนะ ก็เจ็บ เฮ้ยหันว่าไม่ได้
อะไร อะไร
หันว่าไม่ได้ นิวช่วย
มึงถูกเบบี้เยลโล่อะไรที่จะไม่ได้ ทำไมยึด เอาเลยสายมึงยึดโลกา
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรเนี่ยโอ้โหตาย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ต้องมาเริ่มใหม่ โอ้ยไม่เล่นมาแล้วไม่เล่นมาแล้ว เกมกากเกมกากว่าเกมกากก็จบแล้วนะ เอาไปเพื่อนโลกนะเกมกากนะเกมกากมากเลยนะเกมกากมันต้องไปเล่นนะ หน้าจอไม่ได้นะ แล้วก็จบคลิปไปก่อนเลยนะ
มึงโหลดเป็น